ครับ สำบายดีช่วงบ่ายๆของวันอังคารที่ ยี่สิบสอง ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง เออเพิ่งกลับมาจาก ในจังหวัดขอนแก่นไปทำธุระ เพิ่งออกมาหอดบ้านสวนวัชรพล ออกมาหอดแล้วก็บ่ได้อยู่ซื่อๆแหละพี่น้องย่างรอตรวจ เออ <laughs> ตรวจเบิ่งศัตรูด้วงมะพร้าวยันมันจอดไว้ย่ำขึ้น เออ <laughs> ตรวจเช็คเบิ่ง ว่าเป็นจังไดมีแนวมาจอบลอยบ่ ถ้ามีมันดิผิดสังเกตที่พี่น้องเป็นขวายอ้อยแอแงะตัวนี่น้ำกาดมันเงาเข้า เบิ่งอยู่สิแล้ว นะครับเบิ่งทุกต้นเด้เนี่ยเกือบสองร้อยต้นเนี่ยผมต้องเบิ่งทุกต้น สำรวจเบิ่งเงา สองปีกับสองเดือนกว่าๆนะ เดี๋ยวนี้ล่อรุ่นว่าจะออกจัน เมื่อใดเดือนใดวันที่เท่าใดพุ่นแล้วล่ะ อืมเพราะว่าเขาครบสองปี กว่าแล้ว อืม ตรวจเช็คเบิ่งทุกต้นนี่พี่น้อง บ่แม่นว่าจิ เบิ่งพ่อพาดผิด ต้องดูแลทุกทุกต้น <laughs> เอออ่าถือว่าปลอดภัย ทั้งปลาส่วน ปลาใหญ่ เออ ปลาใหญ่ทั้งนี้ ตาดีก็ได้ตาใบก็เสียคือเขาว่าเราต้องสังเกตเด้เป็นต้องเป็นช่างสังเกต อืมบ่แม่นว่าสิเดี๋ยวพลาดผิดเด้พี่น้อง อืม เออเบิ่งทุกต้นทุกต้น เรื่องต้นมะพร้าวก็กำลังเจริญเติบโต เออส่วนมากต้นที่มันเคยมากินนี่แหละพี่น้อง มันสิยามเก่ามาอยู่เรื่อยเด้ อืม โอ้แดดคักมื้อนี้ก็ได้ เออต้นที่มันเคยกินเขาก็เบิ่งตรวจเช็คเบิ่งเรื่อยๆ นี่เห็นบ่ร่องรอยมันกินนี่พี่น้อง <laughs> ร่องรอยเขามากัดไว้แต่ ก่อนหน้านั้น อืม <laughs> โดยมากเขาสิสังเกตเบิ่ง ต้นที่เขาเคยมากินมาเจาะนั่นน่ะ ช่องเบิ่งเสียพี่น้อง <laughs> อืม เออเดี๋ยวนี้มันกำลังกินเกลือ <laughs> อืม เออย่างสำรวจตัวตาท่ามกลางแสงแดดพี่น้อง อืมผมก็บ่นุ่งเสียหรอกผมบ่ใช้หอดหมวกทั้งมือ มันพอกับเธอเดียวกับบ่เดียวกับแดดนะพี่น้อง สังเกตที่ใบมันก็พอมันจะอย่าไปสังเกตใบใต้ ใบใบบนเนี่ย มันเขียวดีก็โอเคแล้ว ใบใต้เขาจะสลัดใบดอกเดี๋ยวตัดถิ่มทุกสัปดาห์ละ ช่วงที่เขาสั่งเงาสั่งกออยู่นี่สั่งลำต้นว่าง่ายๆนะครับเขาที่สั่ง ลำต้นของเขาอยู่นี่ ปีหน้าปีเฮือเดี๋ยวไว้ เป็นดงมะพร้าวพี่น้อง ได้รุ่นว่าจะออกลูกหรือว่าออกจันแบบไหน อืม <laughs> นี่ ใบจังสิกะสัปดาห์หน้าก็ออก อืมเขาสั่งขึ้นมาไหม รอรุ่นกันไปเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะ <laughs> พี่น้องก็รุ่นผมก็รุ่นคือกันผมผู้ปลูก ผู้ดูแลรักษาทุกมื้อทุกเว้นก็รุ่นอยู่คือกันนั่นละ เออ หญ้าทุกนี้หญ้าก็นี่ตัดออกแล้วก็กบต้นเป็นปุ๋ยธรรมชาติอีกพี่น้องมันแห้ง คุ้มต้นมะพร้าวของไว้จะน้อยหนาแรงมาเนี่ย เดี๋ยวนี้มันอยู่ในปลายฝนต้นหนาวฝนกับส่งที่ตกอยู่เด้นี่ก็ได้ ผมไม่ได้ปล่อยพลังน้ำลงมาดอกเพราะมันชุ่มดีอยู่ เออ มันปล่อยลงมารู้สึกว่ามันสิห่างยากลำบาก อืม มีแต่สำรวจตรวจตาดูแล เบิ่งเป็นสันละ เออทุกๆต้นแหละพี่น้อง นางสำรวจตรวจตาเบิ่งทุกๆต้น ต้องตัดแต่งกรีดลำต้นออกทุกเดือนเด้ เดือนละครั้ง อืมเดือนละครั้งอย่างดี นี่คือร่องรอยเขาเผลอแล้วมันกัดไว้ไหนเด้แต่ว่าผมทำลายตัวมันแล้วล่ะ <laughs> ทำลายตัวมันแล้ว เออแต่ละต้นแต่ละต้นกำลังขึ้นงาม ระยะทางพิสูจน์มาการเวลาพิสูจน์คน <laughs> อืมมื้อนี้สิบ่ได้ย่างเลาะไปลอดริมสาดอกพี่น้อง มันช่วงสีย่างไกลไป ย่างลงมาสำรวจตรวจตาเบิ่งเลาะๆนี่น่ะ คนมากผมก็กำลัง เอ่อบูม รักษาดูแล ต้นบักนาวมะนาวแป้นพิจิตร ไล่เมล็ดของผมอยู่ ที่ปลูกไปในโบกซีเมนต์ เตรียมด้วยบักพริกบักพริกก็งามเด้พี่น้อง หน่วยสองสัปดาห์อยู่อีกสัปดาห์หน้ากินได้ คือดูแลบางวันมันมีพวกศัตรูบ่มีแมงบงบ่นะมันเป็นมันปงยอดอ่อนมา แมงบงกันน้ำเลยเด้นะครับ เด้บักพริกผมปลูกไปมันก็ทุกหลุม ทุกโบกมันก็มี มีหน่วยพร้อม <laughs> อืมถือว่างามอยู่ แต่ละต้นแต่ละหลุม ตรวจเช็คหาศัตรูที่สิมารบกวน อืมเผลอบ่ได้นี่ก็ได้ ทุกอย่างมีศัตรูรบกวนไปดิ อืม มีสงสัยเขาก็เอาออก <laughs> เอาออกข้าวออกแล้วดอกข้าวด้วยมือนี่แหละ ยิกหัวมันหลด <laughs> เออเห็นตัวดิ อืม ต้องมันสำรวจตรวจเช็ค อยู่ตลอด อืม อืม แต่ว่าไม่มี <laughs> ก็จะมีสิจับให้พี่น้องเบิ่งซั่วจากตัวบ่มี มันก็ย่านที่กันเนาะ <laughs> อืม <laughs> ไม่มี <laughs> ไม่มีไม่มี เป็นจังได้ครับพี่ อืมปลาบ่ได้เอาอาหารให้มันดอกลืม ลืมเอาหัวอาหารมาให้ปลา <laughs> เออลืมเอาหัวอาหารมาให้ปลา เออเขาเจ้ามาดีก็กำลังมวย อืมแต่อีกก็น้อยมือสัปดาห์หน้าก็หางใส สัปดาห์รุ่นก็เกี่ยวออกตัวนี้พี่น้อง มันเจียแล้วก็เกี่ยวออกค่อยจะอยู่ถ้ากิน <laughs> อืม เพาะพันธุ์ดอกดาวเรื่องดาวรวยดาวรวยไว้ จักสิเกิดถึงบ่เกิดดอก อืม ตอนแรงๆก็สิรดน้ำมัน สำหรับมะนาวเนี่ยเพราะใครได้รดดอกมันชุ่มดี มันจะดูแลพวกศัตรูสิมา กัดยอดอ่อนๆจังซี่พี่น้อง <laughs> ต้องเบิ่งต้องแยงจังซี่ล่ะ อืม อ่ะผมก็สิบ่ได้เว้าหลายอย่างห่างดอกพี่น้อง อืม <laughs> เพิ่นละเบิ่งหมาไปหยัง มันหูดีเด้เนี่ยหานอนเกียกต้นเขาต้นน้ำ เออแปลกเนาะไปไปไป เออ ไปไปไป อ่ะขอบคุณขอบคุณพี่น้องที่ติดตามเด้อนะครับ ติดตามทางช่อง YouTube คลิปเลี้ยวทาง Facebook อ่าสำหรับบ๊ายบายมื้อนี้ก็ เจอกันไหมรอบค่ำๆพุ่นละสำบายดีช่วงบ๊ายบายครับผม